อ้าวดอกแรกแห่งหมานของการเข้าป่ามื้อนี้ค่ะ นี่เขาไข่กำลังตุ้มๆเลยค่ะ สวยๆนะคะ จ้า นี่ดอกหนึงจ้ะ เขาไข่ สวยจ้า สวยๆเลยจ้า แล้วโหดอกหนึงค่ะ เขาไข่จ้า เขาไข่แล้วจ้า เฮ็ดเพิงจ้ะ ก็เหี่ยวไข่ดอกนี้บ้านไงพี่น้อง เอ้ย เกือบเท้า เขาไข่จ้า พี่น้องพี่น้องพ่อของเทแล้ว
เฮ้ยเอาดอกตูมก่อนเดียว
เอาเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
เอาเอาเอา
เดี๋ยวค่อยลบแล้วดอกทุกห้อง
ของแท้ของแท้
ของเทของเทเอาเฝ้าเก็บเนี่ยเฝ้าเก็บเนี่ย เก็บเร็วๆแน่เก็บเร็วๆแน่เวลาบ่อยพี่น้องเอาน้ำมันหนัก เออกำมากำมาเดี๋ยวมาเอาดอกนี้ก่อนกำมา
นี่
มาเอาดอกนี้ก่อน ดอกเดียวนี่ นี่เอาใส่กระตาใส่กระตาเจ้าต้องเอากระตาไปนำเลยเพราะข่อยมันถือมีด
โอ้ย
เกือบเลยเนาะ มันเป็นดอกบานมันอยู่รอบนอกเนาะโอ้ดอกตูมมันอยู่รอบนอกเนาะไอ้ มันต้องนางซองอะนะ มามามา ไปไป ไปเอาคนก่อนไปเอาคนก่อน นี่เด้อ ขอเห็นอยู่ขอเห็นอยู่คนนี้มันคือจังดอกตุ้มๆน้ำมูนี่ ไปนี่มาเอาทางนี้ก่อนเดี๋ยวขอไปเอาปุ่นเนาะ เอาทางนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามัน ไล่ยังไงดีวะ เอา หลายแห้ง แม่นบ่พุ่นอีกไปอีกไปไล่ทั้งพุ่นก่อน พุ่นปะไปไล่พุ่นปะ ค่อยไล่หลบมาไปไล่พุ่นก่อน
โตบ่ถือเลย
สายยาวแห้งเอ้ย สายยาวแห้งใจเย็นเด้อ พวกข่อยหาวอยู่นี่
ย่างหาถ่าโลด
เพราะว่าข่อยข่อยยาวแห้งอีหลี
ข่อยต้องใส่เวลาเพราะข่อยถ่ายคลิป
บุ้ย ข่อยสิเริ่มต้นจังไดมันแต่พุ่นแหม ยาวแห้งมาจิ้มซอยข่อยบ่ มาทั้งพี่ไอเอกเริ่มพี่ พี่น้องพี่น้อง แบบว่า แบบว่าพี่น้องเอ้ยข่อยตื่นเต้นแฮง โอ้ยพี่มันเริ่มมาแต่พี่ นี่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  นี่พี่น้องนี่มันเริ่มมาแต่พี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 ่แล้วมันก็ไปพุ่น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  พุ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ข่อยตื่นเต้นข่อยตื่นเต้น นี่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 พี่น้องโอ้ย
หมูใหญ่แห้ง
ไอ้สอน หมูใหญ่แฮง
มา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 จิ้มจิ้มจิ้ม
มาจิ้มช่วยข่อยเนี่ย
อ้วน
พุ่นไอ้สอนบ่ธรรมดาไอ้สอนพุ่นพุ่นเห็นบ่ไหมพุ่น
เออเฮ้ยมาจิ้มใส่น้องเนี่ยไว้
พุ่นพุ่น มามามาช่วยข่อยเนี่ยโอ้ยข่อยตื่นเต้น อุ้ย พุ่นยาวไปพุ่นแล้วเด็ไปพุ่นมันข่อยก็เลยมาตบต้นต้นหัวพี่ก่อน
เฮ้ย
เอาบ่ได้ยินบ่
เออสร้างแล้ว
แม่ไหนกูสิพ่อแบบนี้วะ
พุ่นพุ่นพุ่นมันยังมาสุดได้พุ่นพุ่นไปพุ่นอีกเด้ พุ่นพุ่นมันไปทางพุ่นอีก ข่อยกับบนนิ่งข่อยก็ตื่นเต้นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
หายางหาลัดเบิ่งเขาเลย
เอาเออเออเอายังสั่นก็ได้กับไอ้สอนแม่นอยู่แม่นข่อยบ่พลาดแหม
เออเจ้าย่างเจ้าย่างลาดโลด
เดี๋ยวข่อยเอิ้นน้ำก้นเด้อ
เว้ยอยู่น้ำกันรอกันนี่
นี่นี่เออไปเก็บทางนั้นก็ได้นะไอ้สอนไปแบ่งกันไปเก็บทางนั้นน่ะ
ใช่เรา
เออนั่นล่ะข้างหน้า แบ่งกันแบ่งกันเดี๋ยวข่อยสิเก็บลบไปพี่เด้อ นี่ในตีนนั่นในตีนนั่นไอเอกไปบอกแล้วเนี่ย
นั่นในตีนเจ้าเจ้าเหยียบเลยนั่น
อย่าเหยียบได้นั่น เก็บเก็บข่อยให้เก็บเก็บเลยเก็บใส่กระต่ายเจ้าเลย
นั่น ผุ่นยาวไปผุ่น
เดี๋ยวข่อยสิอันเอาลบหลังอ่ะนะ ข่อยสิเอาลบหลังเจ้าหาต่อไปผุ่นเด้อ โอเคเอาน้ำกันเอาน้ำกันไอ้ายสีได้เต็มตา
เอากระตามาสิ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องข่อยตื่นเต้นขอโทษหลายๆอยากถ่ายให้เบิ่งคักๆแต่ว่ามันก็ <laughs> มันตื่นเต้นอย่างน้อยสอนเนาะ มันหลาย มันยาวแฮงหาต่อไปเลยเด้อ
เจ้าหาต่อไปเลยเด้อเขาว่ามันยาวอีกอยู่เด้นี่
เว้ยเจ้านี่ไอ้ปุ๊นี่ ไปจิ้มกับไอ้สอนนั่น
ยังยังต่อไปอีกอยู่แม่นบ่ เออมันสิมีต่ออยู่ดอกซองซองมึงไปก่อน
เอามามา นั่นละซองต่อซองต่อไปหันละเจ้าเก็บมองหันเลยเก็บใส่กระต่ายเจ้าเลย ก่อยสิเอาลบหลังไปหุ่น หลายหลายแฮง
อืม
หาก็เห็นนี่เลยเด้อ ในคลิปเขาลงมาหลายๆเนี่ยหาก็เห็นนี่
อุ้ยไอ้สวนเลยก่อยก่อยเสดอเสดอแล้วไอ้เอกว่าอันมามามาว่าซั่น อุ้ยเพิ่น เออไอ้ไอ้ปุ๊ไอ้ปุ๊หารัดทั้งพุ่นเลยเด้อบ่ไอ้สอนข่อยว่าอย่ามันเป็นทางไปน้ำเจ้า เจ้ายางมาเบิ่งน้ำข่อยก่อนก็ได้ ข่อยสิขออนุญาตข่อยสิเก็บลบหลัง พูนพูนพูนไปหมดเลยพูน
พูนยาวไปพูน
เอาคือสิเหมือนแล้วแท้ นี่ไอ้ปุ๊พุ่นพุ่นถ้าอยากเบิ่ง พุ่นไปพุ่นเมิดพุ่นเลย ขาวจานพานไปพุ่นเลย
โอ้ย โอ้ยมันเสียสี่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 
กันนันลาไปเหมือนเลยยังวะ
เฮ็ดหยังบ่ถือเลยข่อย
รู้เลยบ่
บานหลาย
บานจุ่ม
ว่าอันนี้ก็เห็นเลยนี่
อยู่ทางนี่จูมแน่ทางผุ่นบาน
เมื่อวานนี้ตั้งมาบ่หอด
บ่ไอ้ปุ๊นี่ทางนี่
ฮอดฮอด
เฮามาฮอดเขาก็เก็บยามเช้าเฮ็ดออกยามเช้าเด้อขอยสิบอกให้ หมู่เดียวจบเลยหมวดนี่ ก็บ่ฮู้คือกันนะพี่น้องเอ้ยจักสิไปจังใดตื่นเต้นแฮง
เฮ็ดหยังบ่ถือเลย จักสิเริ่มเก็บจากหม่องใดนะ
ข่อยได้ย่างสวนเลยว่าหั่น โอ้ย ไปไปไปพี่น้องเลื่อนไปต่อเลื่อนไปต่อ ยางซึ่งยางกับย่านเหยียบเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย ไอ้ไงทั้งนี้น้ำให้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโต๊ะเอาไป
เออเออเอา บ่มันมันถึงถึงฝนน้ำถึงอันนี้
อืม
ขาดเนาะ
ขาที่มันถือหัก
มันอยู่กับหากใหม่
มันหักใหม่แห้งโพด
หักพร้อมเลย บางหม่องก็ถือฝน โอ้ยยายา ระวังแฮง กำกำเลยอ้ายกำเลย มันอันนั้นก็บ่ต้องเอามันเด้อ พี่น้องเอ้ยพุ่น เบิ่งแหน่พุ่นเป็นขาวๆดาๆไปเลย สุดยอดบ่ สุดยอด กระตากระตา เอามาพี่ มาจิ้มนี่ก่อน เอาเอาเอา นี่เห็นแหลมอยู่
โอ้ย
ค่ะ มาพี่มาพี่มาพี่ เดี๋ยวมาเอาหันก่อนเอาหันก่อน
เอา
วางทีละ
นี่กระตานั่นเนาะ
ระวังใหม่เด้ออันนี้เด้อ เอามองใด อ่ะอยู่ใต้หันแหลมบ่มีบ่ เห็นบ่เอื้อยไปทางพุ่นมีบ่ ไปพี่น้องยายยายยายมองยายมอง แต่ว่าอยู่หมองหันก็สิมีอีกอยู่นั่นพี่น้องเดี๋ยวค่อยขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อวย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 คือจังเข้าใจบ่ ว่า <laughs> มันหย่านเหยียบเนาะอายเนาะ ขาแบบยาวเลยพี่น้อง ทางนี้มันสิบานแน่เนาะค่ะเนาะ อ้ายก้มมาเก็บ ไปไป พุ่นไปพี่น้องไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น มันใหญ่มันใหญ่มาก ไป ให้เตี้ยแล้วยางก่อนเด้อ เพราะว่าเราสิได้ระวังก่อนข่อย ก่อยก่อน อ่ะ ตรงนี้แหละ
ที่บอกนั่นสองดอกอ่ะ
มือมือมือหมดเลยนี่ เอากันเลย ไปไป น้องมึงเด้อ ข่อยก็อยากให้เห็นเนาะเขาจะถ่ายให้เบิ่งกับไปพุ่นเด้อค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่เห็นอยู่เนาะนี่ตอนนี้มัน มันแนมเห็นสัตว์ที่แห้ง พุ่นพุ่นพุ่นไปพุ่นค่ะ เดี๋ยวให้ข่อยเอิ้นพี่เอิ้นน้องก่อนเพิ่นเป็นจั่งใดเพิ่นพ้อบ่
อืมนี่เป็นยางออกมันน่ะ
บ่
เออดู
คือจั่งเพิ่นเอิ้น กันอยู่ให้เพิ่นพ้อมันหมานคือกันเลย
อืม
ไปอ้ายเดี๋ยวข่อยอันเก็บเองก็ได้เจ้าไงไว้ให้ เออไป เจ้าสิได้ไปไปไงทางอื่นมันสิได้เร็วขึ้นเนาะ ดอกบานมันบ่เท่าใดเดะ อืม บางดอกก็หาขึ้นได้เนาะค่ะบางดอกก็หาขึ้นบ่ได้ ตามสภาพมันล่ะค่ะ เราก็ไปตามมัน
ถือฝน
ดีแต่ว่ามันโผล่ให้เรานี่ดีใจแฮงนึกว่าแต่มันสิบ่มี ย่างได้อยู่เนาะ ย่างได้อยู่เนาะอ้าย เห็นอยู่ ตูมเนาะ บ่บ่เหลืออีกหลาย ย่างย่างย่างมองเรารอทางย่างหาบขึ้นทาก็ได้อ้าย เพื่อมัน เล็งอยู่เล็งอยู่
ใกล้แล้วละใกล้แล้วละ
แม่นบ่ล่ะ ขอแนมไปคือเป็นทางอยู่แท้
เจ้าบูจักรถอันนั้นบ่ รถดูดเข่ารถสีเข่า กำลังลงงานนี่แต่ว่าก็บอกว่าสิแล้วล่ะ
ไกลเลี้ยวเลี้ยวบุญว่าบ่
อืม
เพื่อจะได้ให้เจ้าของหน้าถามแม่นวะ
แม่น งัดอย่างเดียวเลย
ให้ไอเตียแล้วงัดถาค่ะ ทางนี้ก็สิเก็บน้ำขุ่นเนาะ ข่อยว่าตัว พี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้ว บอกตรงๆเลยมื้อนี้ตื่นเต้นที่สุดเลย เห็ดปวกมันเป็นสาย แต่มันก็ยาวเป็นทางนำ
ใหญ่แฮง บ่ได้พ้อหมู่ใหญ่แบบนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
จักเทื่อ
ข่อยว่ากระตาข่อยเต็มแท้ล้นอีหลี เบิ่งเนี่ย
เต็มบ่เป็นหยังตาพี่ตาน้องเฮามี
เจ้าเห็นบ่ เห็นบ่พุ่นเห็นบ่ เห็นบ่โคตรๆเลย มันบานข้างหน้านะคะนี่อ้ายดอกนึงเอาเถอะ ไป มาน้ำกันมันก็สิได้เต็มน้ำกันน่ะนะค่ะ ฝ่าเด้อยำพอเอ้ย ดูเก็บเห็ดก่อน ไป
อยู่นี่เนาะมันมีอันหลายอยู่ ดอกตูม
พุ่นเนี่ยมาอวยอวยผุนเลย
คลิปยังเดินต่ออยู่บ่เนี่ย
เดินต่อเรื่อยๆเลยค่ะ คือคลิปเดียวได้จบเลยล่ะค่ะ <laughs> เหมือนที่ สำหรับหนึ่งหมู่ ดำเนินต่อเลย สิได้บ่ต้องสะดุดเนาะพี่น้อง สิได้เห็นแบบ คมชัดทุกตอนเลย ว่าหมูนไปไกลปานใด
บ่คมชัดดอก
บ่คมชัดพอตื่นเต้นแม่นบ่
คนเก็บค่าจะตื่นเต้น
<laughs> ค่ะพี่น้อง ไอ้เตี้ยเราดึงเด้อ
โอ้ย
ดอกตูม
มันมีคนแย่งในแต่ห่างฝ้าว มันตื่นเต้น
อืมเฮาก็ฟ้าวน้ำฝนน้ำหยังน้ำนะ เพราะว่ามันมันมันหมู่ยาวเติบนะคะ บ่ธรรมดาเลย เฮ้ยดอกนั้นนอนแองแมงอยู่ ได้บ่
มาแล้วผู้รับเหมา
เก็บเก็บ แล้วก็อวยง่วงมาผีพี่น้อง มามามึงมามึงอะเห็นบ่เห็นบ่ เห็น อีกเยอะจ้ะอีกเยอะ
หากไม่
เก็บมาให้มันเหมือนก็สามดอกก่อนแต่เดี๋ยวเขาพอเขาต้องย้ายหมองใหม่เลย
เนาะ หากไม่ว่าหากไม่
ตามสภาพเฮ้ยอีกนั่นน่ะมองดามเสียมน่ะเห็นบ่นี่ อ้าว เออ พี่น้องว่ามันมันหลุดสายตาเขาสองดอกเด้อ เฮ้ยสามดอก มันมันกับเบิ่งดีพันใดเนาะอ้ายเนาะ
บ่ได้รูปแล้ว
อืม ตอนนี้คือ เอาเท่าที่เห็นก่อนเลย ไปมาเอาทั้งพี่เนาะค่ะเนาะ ยังค่อยได้เบิ่งใหม่ได้พี่เนาะ ไปทางพี่ก่อน อืม นี่ละนี่ละนิดเดียวเด้ อืมที่ละพี่น้อง พูนหักจ้อย เออ ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยว พ่อบ่ พี่น้อง มันก็สีซ่าพี่น้องเพิ่นบ่นี่คืออ้าย เอาพี่น้อง
บ่ซ่าดอก
ใส่เบิ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิหยุดก่อน
บ่ซ่าบ่ซ่า
แม่นบ่
ถ่ายไปโลด มันสิแล้วล่ะนี่
เพราะว่าพุ่น ดอกบานนอกนั้นมันก็สิมีแต่ดอกบานขึ้นไปพุ่นค่ะ ขึ้นไปเรื่อยเด้พุ่นพุ่นพุ่นที่เห็นขาวๆนั่นแหละค่ะ คือดอกบานมันเลยค่ะมีแต่ดอกบานเลยบัด เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ตอนนี้ก็ออกจากป่ามาแล้วค่ะ ย่างมา หอดรุ่นแล้ว เข้าป่าบางที่สี่ค่ะ มาเบิ่งค่ะผลงาน สุดยอด เป็นไงคะบวกร่วนร่วน ค่ะ คัก ไปเบิ่งของเอื่อยของอายเพิ่นเนี่ย ปวกร่วนร่วนคือกันสวยไหมคะนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ยยังมวนเลยค่ะมื้อนี้แต่ว่าบ่ได้พ่อ หลายหมู่เนาะค่ะ พ่อแค่จักหมู่ สองหมู่หั่นตัว
พ่อสองหมู่
เออ แต่ว่างามขนาด ได้กันอย่างหลาย ย่างแค่นี้แหละค่ะมันแจ้งแล้วไปเฮ็ดเวียกใหม่ค่ะ ค่ะเอาไอเตี้ยเว้าเนี่ย
กะ มือไม่ละ
จังสิพามาใหม่
สิพามาหาใหม่ มือนี้กะ ฝาก
เออมากินโล
ฝากไว้เด้อครับเด้อ
กินโลเขาวะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
เอากินโล
ให้แน่ เพจอ้วนเตี้ยพาตะลุย แล้วก็ ไอ
กินเลยทีละ
YouTube ช่อง YouTube ครับ
เปิดหน้าเนี่ย
อ้วนเตี้ยพาตะลุยครับผม
สู้สู้
มาซอยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮาสองคนอ้วนเตี้ยพาตะลุยครับสิได้พาตะลุยกันต่อ สิได้พาเบิง
อ่า มือใหม่
เห็ดออกหมองใดมาติดตามเฮากับฮู้ครับ ว่าเห็ดออกอยู่ป่าใดเพราะว่า ก็บอกทุกพิกัดแล้วครับ มื้อนี้ อยู่พิกัดท่าค้อครับผม
ค่ะ
ไปครับ มื้อหน้าพ้อกันไหม สวัสดีครับ
ค่ะ